สวัสดีค่ะ ชื่อนาริสราชิโอจิรินะคะ เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ได้รู้จักกับสถาบันนี้โดยการ search เข้า Google ตัวเอง มีความรู้สึกว่าอยากจะมาลองเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ ศิลปะการทำเล็บ ก็คือ search เข้ามาปุ๊บก็ สนใจที่นี่เพราะมีใบประกาศนะคะ มีใบรับรองหลาย ๆ อย่าง แล้วก็คุณครูก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วย ก็เลยโทรติดต่อมา เสร็จแล้วก็เดินทางมาที่นี่ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกคือครูที่นี่ให้การแนะนำที่ดีมาก ก็ได้ ลงคอร์สเปิดร้านคอร์ส full นะคะ เปิดร้าน แล้วก็ลองมา เริ่มเรียนจาก ห้อง paint ก่อนเป็นห้องแรก ก็ประทับใจคุณครูที่นี่นะคะ แบบว่า ให้ความอบอุ่นน่ารักมาก แบบ เข้ามารู้สึกว่าไม่กดดันเลย ครูสอนดีมาก พยายามสอนทุกอย่างทุกแนวแบบ ทีละอย่างคือครูแนะนำครูคอยดู คอยเน้นรายละเอียดให้ โดยที่แบบว่าไม่ต้องคือครูไม่ปล่อยเราอะค่ะ ก็รู้สึกประทับใจมากสำหรับคุณครูที่นี่น่ารักทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจที่จะมาสมัครเรียนที่นี่ แบบว่าเรียนเชิญเลยนะคะ ที่นี่เยี่ยมจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ